เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวันนี้เรามาเล่น Slain Back from Hell กันต่อนะครับก็ตอนนี้ผมได้มาถึงด่านต่อไปแล้วนะครับนั่นก็คือ The Sewer หรือว่าอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองครับเอาละเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ The Sewer ท่อระบายน้ำเชื้อโรคร้ายค่อยๆไหลผ่านอุโมงค์ใต้ดินจากนั้นก็ถูกดูดเข้าสู่เขาวงกตขนาดมหึมาทั้งหมดก็เพื่อที่จะปกป้องป้อมปราการจากการรุกรานของคนภายนอกฉะนั้นโรจึงได้สร้างกับดักมากมายเอาไว้ด้วยผนวกกับทหารยามที่พร้อมจะแพร่โรคภัยให้แก่ผู้ที่ย่างกรายเข้ามาโอเคนะครับสำหรับรายละเอียดของฉากนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม รอโหลดสักครู่นะฮะ เอาละครับมาแล้วฮะ เอออุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้อยู่บริเวณด้านล่างของเมืองเก่าทว่ามันเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นและอันตราย ไฟเท่านั้นที่จะส่องแสงพร้อมกับนำทางให้กับท่านในขุมนรกแห่งนี้ เอาล่ะแล้วเจอกันที่เมืองเก่านะท่านนักรบหวังว่าท่านคงจะรอดชีวิตกลับไป โอ้โหนอกจากไม่อวยพรแล้วยังสาปแช่งอีกนะครับไอ้นี่ โอเคตอนนี้ผมเอ้ยโอ้โหเพิ่งโผล่มาจากไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าโรคร้ายในอุโมงค์ใต้ดินจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับมีแต่พวกปล่อยพิษทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวผมสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะฮะไม่มีอะไร แล้วก็ผมเหมือนสับสวิตช์ไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเอ้า เอ้ามีอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชมตายเฉยเลยครับ โอเครอบนี้เราข้ามไปฮะอ่ารอดแล้วนะครับแล้วก็ผมได้ checkpoint โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นตามคำล่ำลือนะครับเพราะว่ากับดักเยอะมากๆเลย แล้วไอ้รังข้างบนนั้นมันอะไรเนี่ยปล่อยก้อนเขียวๆลงมาได้ด้วยนะฮะ โอ้แล้วก็แตกออกเป็นแมงมุมนะครับน่าจะเป็นรังแมงมุมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอาครับมาลองดูนะครับลองเปลี่ยนธาตุดูบ้างนี่ โอ้โหเยอะเหลือเกินมันต้องโดนแบบนี้ครับ เอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันอีกทีนึงเอ้าไม่ได้ มา อ่าได้แล้วครับก็ไม่ได้เล่นหลายวันนะครับต้องรื้อฟื้นกันนิดนึงฮะ นี่ยังงงอยู่นะครับถ้ากลับไปเล่น Nioh นี่ต้องฟื้นความทรงจำกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผมไม่แน่ใจก็เข็นๆมาก่อนนะครับเป็นก้อนหิน ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมไปต่อครับ อ่ามา อ่าฮะ โอ้โหมากันเป็นขบวนเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองชาร์จโจมตีแบบนี้ดูครับอ่าโอเคได้ผลนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่โอเค โอ้ยนี่มัน น้ำแบบว่าน้ำเน่าเฟะมากๆนะครับสีเขียวล้วนๆ แล้วก็ mini boss ตัวนี้นะครับเราเจอกันหลายรอบแล้วมันจะมุดมาที่เท้าของเรานะครับเตรียมหลบนะ ได้จังหวะเสียบ โอ้โหน่าจะแพ้ธาตุไฟนะคุณผู้ชมเพราะว่าใช้ดาบไฟนี่ทีเดียวตายนะครับ โอเคเราได้ checkpoint อีกเช่นเคยเลือดกลับมาเต็มครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกับดัก รอจังหวะสักครู่อ่าได้ครับมา อีกทีนึง เยี่ยมมาก แล้วก็ตรงนี้ลงมาด้านล่างนะครับ โอ้โหเอ้ย เกือบโดนเอ้ยโอ้โหกูว่าแล้วไง มารอบนี้อีกทีนึงนะครับ อ่า จำได้แล้วนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนแน่พี่ทันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราลงด้านล่างนะครับรอบนี้จะต้องระวังนิดนึงนะครับ มา อึ๊บโอเคได้ละ รอจังหวะกระโดดสับหนึ่งทีแล้วก็ผ่านนะครับ โอเค แล้วก็ไอ้นี่เฮ้ยโอ้โหกิเลนพิษมึงมาอีกแล้วใช่ไหม มาก็ต้องเจอสวนแบบนี้แล้วก็สับครับตายไหมยังไม่ตาย โอ้โหนี่ขนาดใช้ดาบไฟนะเนี่ย นี่ยิงเวทใส่ยังไม่ตายอีกครับ คนที่จะตายคือผมนะคุณผู้ชมมา ตายพอดีนะฮะ โอ้โห ฉากหลังนี่เป็นโครงกระดูกเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วตรงนี้เป็นกับดักนะฮะเราจำได้แล้วไม่พลาด โอเค ผ่าน เฮ้ยแล้วตรงนี้อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ มีกับดักอีกเช่นเคย โอ้กับดักเยอะมากนะครับตอนนี้แล้วก็โอ้ยผมได้ checkpoint อีกครั้งนะครับ แม่ลื่นไหลนะฮะรอบนี้แล้วก็มีศัตรูโผล่มา ผมใช้เคาน์เตอร์แบบนี้ครับอ่า แล้วก็เอ้ยโอ้โหมุดทันไอ้นี่หัวไวนะเนี่ย อ่า รอบนี้ไม่ให้ผ่านแล้วครับ โอเค แล้วก็ผมไปทางไหนดีเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันน่าอ๋อนี่ไงมีสวิตช์ครับ อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนะครับ อ๋อนี่ไงมันมีทางลงอยู่คุณผู้ชมแล้วก็เป็นลิฟต์ที่มันเคลื่อนไหวได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้โอเคผมไปดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าครับไม่สบายใจนะฮะเอ้ย มีไอ้นี่อีกแล้วครับเกลียดมาก ไอ้ตัวยิงเวท สร้างความลำบากให้เรามาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับ มานี่นะเราก็สับครับ อ๋อมาเพื่อสับสวิตช์ตรงนี้ด้วยแล้วก็น่าจะมีอะไรให้เราได้ไปต่อนะครับ ดีจังที่มาถูกทางครับเฮ้ยเอาเอาเอาโอ้โหมึงมาได้ไงเนี่ย โอ้โหมีแบบนี้ด้วย เร็วเข้าเร็ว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 นี่เอ้ยจะถึงแล้วอ่าโอเคครับรอดมาได้แบบบุดหวิดนะฮะ โอ้โหตอนนี้รอบเดียวเลยนี่ครับอ่าเราได้ checkpoint ด้วย แล้วตรงนี้มี โอ้โหโผล่มาแล้วครับโผล่มาตึมหนีก่อนหนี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  โอ้ยยิงไล่ไล่หลังมาหลบโอ้ยหลบไม่ได้โดดไปโดนอีก โอ้โหงานเข้าแล้วก็ตรงนี้แล้วมันจะตามมาไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โหมีตัวใช้แส้คุณผู้ชม โอ้ท่าทางจะนี่นะ เคาน์เตอร์ได้พอดีแต่เข้าไปฟันไม่ได้นะครับ โอ้ยจะตายจะตายจะตายถอยก่อนครับ โอ้ยต้องใช้วิธีตุ๊ดอีกแล้วครับยิงเวทใส่ไปก่อน อ๋อนี่ไงมันมันติดคุณผู้ชมมันก็เลยไล่หลังเรามาไม่ได้ครับแล้วก็ผมจัดการไอ้นี่ได้แล้วด้วยโอเค แม่ราบรื่นดีนะครับแล้วก็ถึง checkpoint อ่าผ่านมาได้ครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็อ่ามีลิฟต์นะครับ เราก็ขึ้นไปดูกันครับว่าข้างบนจะเป็นยังไงต่อเฮ้ยโอ้โหหลบได้แบบบุดหวิดมาก แล้วตรงนี้เอ้ยโอ้มันเป็นรูปปั้นปล่อยไฟป่ะวะ อ่าจริงด้วยคุณผู้ชมเราเข้าไปสับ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 นี่แน่ <laughs> แล้วก็ผม โดดขึ้นไปเจอเอ่อ สวิตช์พอดีนะครับ แม่โชคดีครับมาต่อ ต่อ ไอ้นี่ก็กวนเหลือเกินมันจะยิงอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เอาละหมดแล้วครับแล้วก็โอ้โหพี่มินิบอสตัวเดิมนะครับแม่ฉากนี้เจอหลายรอบแล้วเนี่ย เราก็ใช้ธาตุธรรมดาดูบ้างนะครับให้คุณผู้ชมนะฮะได้เห็นว่า มันแตกต่างกันยังไงอุ้ยโอ้โห backward ผิด เดี๋ยวนะขอเคาน์เตอร์แบบนี้ครับอ่ายังไม่ตายแล้วก็เสียบอีกทีนึง โอ้ยกว่าจะตายนะครับแล้วก็ตรงนี้มีสวิตช์นะฮะ เอ๊ะแล้วผมจะไปตรงไหนต่อดีน่าจะมีลิฟต์ลงมาหรือเปล่าคุณผู้ชม อ่าถูกต้องนะครับไป แม่เหมือนพาคุณผู้ชมเที่ยวเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> สภาพเหมือนไกด์โอเค มา ไอ้นี่ยิงไฟมาอีกแล้ว แหมเยอะเหลือเกินนะฮะ เรารอจังหวะสักครู่นะครับก่อนที่จะเข้าไป ปึ๊บมาสับสับย้อนหลังได้ด้วยนะครับ เอาคืนไปเอาคืนไปนี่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 เอาละ แล้วมันไม่มีอะไรกูจะมาทำไมวะเนี่ย สับไปก็ไร้ประโยชน์นะครับเราไปฝั่งดีกว่าน่าจะเป็นทางนี้ครับ อ่าทางนี้ก็ยังมีอยู่เว้ย นี่นะ มายิงมา ยิงมายิงมา นี่นะ อีอีอืมอืมอืมหืมแล้วไอ้นี่โผล่มาใช่ไหมต้องโดนเคาน์เตอร์แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับนี่อีกทีนึงตายไหมล่ะโอ้โหยัง ดูเหมือนว่าดาบไฟจะโอเคกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ตายง่ายมันก็ไม่สนุกใช่ไหมครับคุณผู้ชมเราก็ลองสู้หลายๆแบบดูเนาะ เอาละครับตรงนี้น่าจะมีลิฟต์ลงมาอีกนะผมว่า เอาไม่มีอะ ลงมาดิ เอ้ยไม่มีอ๋ออยู่นี่ <laughs> โอ้เราก็นึกว่าอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ได้ checkpoint นะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้มีกับดักอยู่ โอเค มา เอาละ เฮ้ย อ๋อ นี่ เรารู้ รู้จักมันดีนะครับ ลูกตุ้มอันนี้ต้องโดดหลบ โดด อ่า กระโดดอีกทีนึง อีกทีนึง แล้วก็หมอนี่ หมอนี่เราต้องทำลายฐานมัน ทำ ทำลายนี่ เอ้ย เอาไม่ทัน โอ้โห แล้วกระโดดข้ามไปครับ เอ้ย เอา <laughs> ตาย เวรเอ้ย กูอุตส่าห์มาถึงนี่ อ่ะ เอาใหม่คุณผู้ชม มา กับดักเยอะเหลือเกินนะครับ ฉากนี้ ก็ไม่แน่ใจนะว่าฉากนี้จะเข้าสู่ เอ่อ ป้อมปราการของลอร์ดโรหรือเปล่านะครับ มันก็เลยมีกับดักไว้ป้องกันศัตรูที่พยายามที่จะบุกไปยังป้อมปราการของโรนั่นเองนะฮะ ก็ผมว่ามันเข้าใกล้เข้าไปทุกทีแล้วแหละครับคุณผู้ชม โอเค รอบนี้เราต้องระวังนะฮะ การกระโดดไปแล้วกะจังหวะไม่ดีนี่ร่วงลงไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ผมรอก่อนแล้วก็ น่าหลบได้ จะมีอีกไหม น่าหลบได้ แล้วก็ข้ามไปได้แล้วครับ โอ้โห งดงาม แล้วก็ เอ้ย อื้อ ยังมีมาแจม กูอุตส่าห์รอดมาได้แล้วเนี่ย ยังพุ่งมาหาอีก แล้วตรงนี้มีกับดักนะครับ ข้ามไป ด้านบน อ่า มา อีกอันนึง นี่นะ เอ้ย นี่นะ นี่นะ เอาละอีกทีนึง แล้วตรงนี้กับดักคุณผู้ชม ต้องไม่ลืมนะฮะ ต้องจำให้ได้ แต่เดี๋ยวผมเป็นห่วงไอ้เขียวๆพวกนี้เหลือเกินนะ กลัวมันจะมากระแทกแล้วเราแบบเด้งไปโดนกับดักนะครับ อ่า มานี่ มานี่ โอเค ผ่าน แล้วก็มาที่ checkpoint นะครับ กระโดดข้ามไป อ่า รอนิดนึงครับ โอเคครับ วิ่งไปรัวๆฮะ เอ้ย อื้อหือ เกือบ เกือบไปแล้ว คุณผู้ชม เอ้า ชิบหาย ร่วงจนได้ ไม่โดนฝั่งนี้ ไม่โดนฝั่งนู้น มา ใหม่ฮะ อื้อหือ กับดักมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ครับ เอ้ย อื้อหือ ดีนะ ตัดสินใจวิ่งมาทันนะครับ หลบทัน โอ้โห เอาละผมผ่านแล้ว แต่ตรงนี้ต้องรีบกระโดดนะครับ ไม่งั้นมันพัง เอ้า โอ้โห เยอะมากครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้อีกทีนึง มา อ่า ผ่าน ผ่าน ผ่านครับ แล้วก็กับดักกระโดด แน่ กระโดดอีกที โอเค แล้วก็ อ้าว ตรงนี้มีแท่นที่ร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ต้องใช้ความเร็วนิดนึง แล้วก็ตรงนี้มีแท่น <laughs> มีแท่นเด้งด้วยนะครับ โอเค ไปเรื่อยนะฮะ แม่ รอบนี้ไปเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะพังหรือเปล่า เอ้ย อ่า ตรงนี้ยังนะครับ ผมเคลียร์ไอ้หมอนี่ก่อน เดี๋ยวมันจะมารบกวนเราเวลาเรากระโดดนะฮะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็โอ้ได้ checkpoint ด้วย แล้วตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เอ๊ะ จะเป็นห้องบอสหรือเปล่าคุณผู้ชม มันเงียบๆผิดปกตินะฮะ เดี๋ยวผมสำรวจฝั่งนี้ก่อน ไม่มีอะไรฮะ อ๋อแล้วมีข้อความขึ้นมาบอกว่ามี เงาดำๆขนาดใหญ่อยู่ด้านนอกแล้วไอ้นี่นี่เองนะครับ Mother Beholder คุณผู้ชมเป็นบอสนะครับ เอาแล้วกูจะเอายังไงกับมึงดีเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมว่า ฮึบ อ่าอ๋อมันอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมว่าใช้วิธีฟันไอ้ลูกเขียวๆย้อนกลับไปดีกว่านะครับ น่าจะปลอดภัยกว่าเอ้ยอื้อหือรัวเหลือเกิน เอ้าโอ้โหยากว่ะ เดี๋ยวนะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เอ้าโดนตัวก็ไม่ได้ลืมไปคุณผู้ชม โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวนะรอจังหวะก่อน มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันปล่อยไอ้ตัวนี้มาด้วยเนี่ยทำไงวะเนี่ย โอ้ยเยอะเหลือเกินแล้วเลือดยังลดไม่ถึงครึ่งเลย ยังไม่ถึงครึ่งมาเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเยอะไป มารอบนี้อีกทีนะครับผมเปลี่ยนดาบเป็นดาบน้ำแข็งนะฮะ เพราะว่าจากการทดสอบจากการตายหลายรอบนะครับ พบว่าฟันไอตัวที่มันปล่อยออกมาทีเดียวตายนะฮะมารอบนี้เราจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือเราจะฟันไอ้ลูกเขียวๆกลับไปนะฮะ แล้วก็รอจังหวะก่อนครับนี่นี่แบบนี้ครับแบบนี้ครับ ถ้ามันลงมาเราก็สับนะหาโอกาสสับแบบนี้ครับสับไป สับไปฮะ อ่า สังเกตว่าเลือดเลือดจะลดเร็วพอสมควรนะฮะตอนนี้ แล้วก็นี่นะโอ้โห นี่ อืม เอาไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาลงมาลงมา ลงมาให้พี่สับให้พี่สับแบบนี้โอ้โหเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วคุณผู้ชม อีกนิดเดียวโอ้ยโอ้ยเลือดคนละครึ่งมา โอ้ยมันเริ่มรัวขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเร็วขึ้นเรื่อยๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่แน่เอาขึ้นไป มานี่แน่นี่แน่ โอ้ยไม่ถึง ชิบหายผมจะตายแล้วคุณผู้ชมเลือดผมจะหมดแล้วนี่แน่โอ้ยตรงแลกกันมาแลกกันมาแลกกันนี่นะ <laughs> โอ้ยชิบหายชิบหายนี่นะเอาไป อีกทีนึงโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะครับมา ชาวร็อกมานะครับ <laughs> ชนะจนได้นะครับต้องบอกว่าผมตายหลายรอบมากนะครับคุณผู้ชม โดยเสียงแตรแห่งเทพเจ้าแห่งเหล็กกล้าท่านได้บทขยี้ Mother Beholder ไปเรียบร้อยแล้วลอร์ดโรต้องไม่สบอารมณ์แน่เพราะเจ้านี่เป็นสัตว์ตัวโปรดของเขาเลยล่ะ โปรดปรานถึงขนาดตั้งชื่อให้ด้วยนะท่านรู้ไหม เอาล่ะรีบกลับกันเถอะก่อนที่ความโกรธของโรจะพาเขามายังที่นี่ อ่าโอเค แล้วเราจะกลับอ๋อทางนี้ครับคุณผู้ชมไม่ถึง อ่ะ โอ้โหนี่ครับก็ เรากลับมาที่โอทาวเมืองเก่าอีกรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็สำหรับ episode นี้ก็คงจะจบไม่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ยังติดตาม Slain นะครับ Back from Hell กันอยู่นะครับมีมาทวงซึ่งผมก็รออยู่นะครับว่าคุณผู้ชมจะคิดถึงเกมเกมนี้หรือเปล่านะฮะและไม่ต้องห่วงนะครับผมเล่นจบแน่นอนเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ